ลดราคาล้างสต็อกกันอีกแล้วกับ Subaru XV สองจุดศูนย์ ไอ ขับ สี่ ปี สองพันสิบหก ไมล์แสนต้นๆ ไมล์แท้ๆจากโรงงานครับ คันนี้ได้สีขาว แม็กเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันเพื่อนๆ รถประวัติดีมากๆครับ เปิดราคาตัดสดกันไปเลยครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องต่อรองแล้วครับ ไม่บวกแวตแม้แต่บาทเดียว บัตรประชาชนใบเดียวจ่ายเงิน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขับกลับบ้านได้เลย รถจอดอยู่เรียบทางด่วนรามอินทรานะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดนะครับ จองผ่านร้านเพียง สามพัน บาทเท่านั้นเอง จัดไม่ผ่านคืนเงินเต็มจำนวนครับ จัดผ่านเดินหน้าลุยรับรถขับกลับบ้าน ที่นี่เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่มีรถมากมายกว่า สองร้อย คัน ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับในเรื่องของการคัดสรรรถมาให้สมาชิก รับรองสวยงามขับขี่ปลอดภัยแน่นอนคันนี้สนใจด่วนๆเลยนะครับ ใครพร้อมจอง ใครพร้อมนัดหมายมาดูรถ ก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ใครต้องการรถพร้อมลุยสมรรถนะดีๆ Subaru XV คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ไม่ผิดหวังและได้ปี สิบหก ด้วย รีบด่วน รีบด่วน